สวัสดีทุกคน <coughs> มาตามสัญญานะจ๊ะ เมื่อวานให้ 76 ออก 78 ให้ 90 ออก 08 เจริญพร วันนี้ให้ 31 กับ 64 จะออก 33 กับ 54 หรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็เล่นตามนี้ไปก่อนนะ สักวันมันต้องถูก 3 วันถูกวันหนึ่งก็ยังคุ้ม เพราะว่ามี 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวเล่นเลขชุดคุณจะได้เงินเยอะหน่อยนะครับ สนใจ สมัครเข้ารับเลขได้ที่ VIP พี่จุ้ยหุ้นไทย หรือจะสมัครเว็บลิงก์เพื่อเข้าห้องฟรี AF ได้นะครับผม อย่าลืมอย่าลืม ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ ขอบคุณทุกคนที่ซ้ำเติมนะครับ ถ้าถูกอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าอยากให้ได้เลขแน่ๆ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่วันจันทร์ คิดหวยจนเพ้อคลั่ง สวัสดีครับ